ดูหน้าดิฉัน ไม่จับมือ ชัดเจนไหม แพทองธารประกาศพรรคเพื่อไทย จะไม่จับมือกับคนทำรัฐประหาร แพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย กล่าวว่าจากกรณีต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งในช่วงที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยยังยืนยันจุดเดิม และจะเดินหน้าหาเสียงนำเสนอนโยบายสู่พี่น้องประชาชนต่อไป แพทองธารยังได้ตอบคำถามถึงกรณีคะแนนนิยมโพลของพรรคเพื่อไทยที่ลดลง เป็นเพราะความไม่ชัดเจนเรื่องการจับมือกับฝ่ายตรงข้ามหรือไม่ ว่าเศรษฐา แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย เคยกล่าวในหลายวาระว่ารังเกียจการรัฐประหาร ตนเองอยากให้ทุกคนดูหน้าดิฉันไว้ คงไม่ได้ชอบการรัฐประหาร การรัฐประหารครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นสองครั้ง ดิฉันไม่ได้ชอบ ดังนั้นการที่ไม่ตอบออกมาตรงๆหลายครั้งในกรณีนี้ เพราะเราให้เกียรติประชาชน เพราะการเลือกตั้งยังไม่เกิดขึ้น แต่หากถามว่าคนที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย ร่วมทำรัฐประหาร เราจะอยากจับมือด้วยหรือไม่ เป็นคำตอบที่ประชาชนน่าจะทราบดีอยู่แล้ว และแน่นอนว่าผลกระทบที่ได้รับต้องแยกกัน ดังนั้นการตอบกรณีนี้แบบมีอารมณ์เกินไป คงไม่ใช่แนวทางที่สามารถสื่อสารได้ แต่หากถามว่าอยากจับมือกับคนที่ทำรัฐประหารสองครั้ง ตนเองคิดว่าน่าจะมีความชัดเจนอยู่แล้ว ภูมิธรรมกล่าวอีกว่าแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยทั้งสามคน พร้อมเข้ามาบริหารประเทศ แพทองธารมีกลุ่มคนชนบท และประชาชนรุ่นใหม่ที่ต้องการเทคโนโลยีสนับสนุน เศรษฐารู้เรื่องเศรษฐกิจ ชัยเกษมได้รับการยอมรับในกลุ่มราชการและวงการยุติธรรม สะท้อนความต้องการในหลากหลายกลุ่ม แก้ปัญหาได้หลากหลายด้าน สอดรับกับปัญหาในปัจจุบันที่มีอย่างหลากหลาย และทั้งสามแคนดิเดต พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรี พร้อมทำงานร่วมกันอย่างเป็นเอกภาพ ส่วนสุดท้ายแล้ว ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขณะนั้น เราจะทำงานเป็นทีมสนับสนุนไปด้วยกัน สิ่งสำคัญคือเราเชื่อมั่นว่าประชาชนคือผู้นำการเปลี่ยนแปลง เราเชื่อว่าประชาชนอยากเปลี่ยนแปลง ดังนั้นประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจว่าอยากเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร พรรคเพื่อไทยวันนี้พร้อมที่สุด และพร้อมอาสาตัวนำประชาชนไปสู่การเปลี่ยนแปลง ออกจากระบอบประยุทธ์ที่ประชาชนทุกข์ยากมาแปดปี คือคำตอบ ประชาชนจะตัดสินใจในวันสุดท้าย หน้าที่เราคือทำให้เห็นว่าเป็นพรรคเดียวที่มีศักยภาพ และพร้อมเป็นเครื่องมือไปสู่การเปลี่ยนแปลง ให้พี่น้องประชาชนในจำนวนพรรคการเมืองขณะนี้ ไม่เห็นพรรคการเมืองใดที่จะชนะและเป็นอันดับหนึ่ง ที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้ การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องการชัยชนะเด็ดขาด จึงจะเปลี่ยนแปลงระบบประยุทธ์ออกไปได้ ภูมิธรรมกล่าว ภูมิธรรมยังได้ตอบคำถามกรณีนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลว่า พรรคเพื่อไทยต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการใช้กระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ให้จับจ่ายในพื้นที่ตามที่อยู่บัตรประชาชนรัศมี สี่ กิโลเมตร ภายใน หก เดือน เป็นนโยบายที่ทุ่มครั้งเดียว แล้วให้เศรษฐกิจบูมขึ้นทั่วประเทศ ไม่กระจุกอยู่ที่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง จะทำให้ จี ดี พี โตตามเป้าหมายที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างงานและสร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชนอีกมหาศาล รวมถึงให้พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้การใช้งานบล็อกเชน ที่จะเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจสำคัญในอนาคต พรรคเพื่อไทยยืนยันว่า ส่วนผู้ที่เคยได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน จะยังคงได้รับต่อไป สำหรับความนิยมพรรคเพื่อไทยซึ่งหลังจากดูโพลจากทุกสำนักแล้ว เรามีผู้สมัครทั้งหมด สี่ร้อย เขต เจ้าหน้าที่ของพรรค รวมถึงผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่ออีก หนึ่งร้อย คน เราแบ่งกันทำงานและมอนิเตอร์ เราได้ติดตามทั้งจากโพลสาธารณะ โพลพรรค และการลงพื้นที่ สิ่งที่เราเห็นคือความนิยมของพรรคเพื่อไทยในระดับชุมชนอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพรรคอื่นที่ได้รับคะแนนนิยมเพิ่มขึ้น ตนดีใจที่เป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนกัน แต่พรรคเพื่อไทยยังเป็นหลักในการเพิ่มขึ้นของคะแนนนิยม และเป็นการลดถอยของคะแนนพรรคขั้วรัฐบาลเดิม แต่สิ่งที่เห็นและเป็นอยู่เป็นการพัฒนาคะแนนอยู่ในหัวเมืองใหญ่ และในพื้นที่กรุงเทพ แต่คะแนนนิยมที่เพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ ยังคงเป็นของพรรคเพื่อไทยอยู่ และคะแนนที่ได้เพิ่มขึ้นโดยรวมเป็นคะแนนที่ลดถอยลงของพรรครัฐบาลเดิม แสดงว่าความนิยมของพรรคประชาชนต่อรัฐบาลนั้นหมดลงแล้ว ดังนั้นจึงไม่กังวลใจใดๆ เพราะพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยกำลังเติบโตไปด้วยกัน และเราดูในพื้นที่ต่างๆ หากเป็นพื้นที่ในกรุงเทพพรรคเพื่อไทยมีความมั่นใจ และการลงคะแนนของประชาชนในวันเลือกตั้ง จะเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดของโพลทั้งหลาย และจะยืนยันความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนว่า พรรคเพื่อไทยจะเป็นเครื่องมือและเป็นเงื่อนไขสำคัญสู่การเปลี่ยนแปลง เชื่อว่าในวันสุดท้าย วันลงบัตร จะตอบคำถามของโพลทั้งหลาย พรรคเพื่อไทยจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงไปสู่พี่น้องประชาชน ส่วนกรณีชัยเกษมนิติสิริ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ตอนนี้สุขภาพกลับมาดีแล้ว ส่วนเลือดคั่งในสมองนั้นเป็นเลือดเก่า ไม่ได้ไปทับเส้นประสาทสำคัญใดๆ ตอนนี้กลับมาพักผ่อนที่บ้านแล้ว เราให้ท่านพักผ่อนเต็มที่ ไม่อยากให้ท่านใช้ร่างกายเกินความจำเป็น แต่เชื่อว่าวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ที่เป็นการปราศัยใหญ่ปิดท้าย จะได้เห็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยทั้งสามท่าน ขึ้นเวทีพร้อมกันอีกครั้ง